ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสมทบทุนในการสร้างพระพุทธรูปจำลอง องค์หลวงพ่อพระใสครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อสักการะบูชา และประกอบพิธีแทนองค์จริง ในงานมงคลสำคัญทางพระพุทธศาสนา และร่วมกุศลในการสร้างศาลาอเนกประสงค์ ตลอดถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบพระอุโบสถ วัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหนองคาย ชื่อบัญชี วัดโพธิ์ชัย พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อพระใส เลขที่บัญชี 020-4265-1257-8 และที่วัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง จังหวัดหนองคาย